ข่าวของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรนะครับแน่นอนว่าเขาเป็นเพื่อนซีนะครับกับหนุ่มแจ็คแฟนฉันนะครับบอกเลยว่าตอนนี้นะหนุ่มแจ็คเขากลายเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าได้เห็นน้องคากินะครับบอกเลยว่าน่ารักมากนะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับถ้ายังจำได้นะครับหนุ่มนิกกี้เนี่ยขอบทองนะครับสองบาทไปเปย์นะครับให้ถึงที่โรงพยาบาลกันเลยเหมือนกับไปรับขวัญหลานคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องให้น้องนิกกี้ให้คุณนิกกี้นะครับมาเล่า moment นะครับเจอหลานชายนะครับกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับรวมไปถึงอัปเดตความหวานความรักนะครับระหว่างหนุ่มนิกกี้กับน้องเปียโนนะที่ตอนนี้บอกเลยว่าเดินหน้าจีบกันแบบสุดๆเลยคุณผู้ชมเรียกว่าตอนนี้นะครอบครัวฝ่ายหญิงก็เริ่มจะไฟเขียวด้วยคุณผู้ชมอ่ะหนุ่มนิกกี้จะว่าไงบ้างนะครับไปฟังหนุ่มนิกกี้มาอัปเดตกันดีกว่าครับ
เมื่อไหร่แต่งงานนะ
โอ้โห น่าจะอีกนานนะแต่งงานนะ
น้องยังอยู่เนาะน้องยังอยู่
น้องยังอยู่นะพี่ยังอยู่สิพี่จักรินแหมยังอยู่ความหวานก็โอเคครับพี่แต่ว่าเจอกันแทบทุกวันพี่แต่ว่าจะเจอกันไม่นานมากเพราะว่าผมทำงานเยอะรับปริญญามีของขวัญอะไรให้เขาเป็นหูฟังน่ารักน่ารักเฉยๆครับพี่น้องเขาอยากได้หูฟังพอดีครับก็เลยซื้อหูฟังน่ารักน่ารักให้เฉยครับเดี๋ยวนี้ชิลแล้วครับพี่ครอบครัวเขาชิลแล้วครับน่ารักครับ
ก็คือเขาออกบ้านเขาง่ายเลยตอนนี้
เข้าออกได้แต่ว่าเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ password คือไปเข้าได้แต่ว่าต้องมีคนมาเปิดประตูบ้านให้ส่งพี่ส่งทุกวันครับพี่เหมือนเดิมครับทุกวันเหมือนเดิมครับพี่ไม่เกินสี่ทุ่มครับเขาก็คงเห็นเราเป็นคนแบบว่าบ้านๆมั้งพี่ แบบว่าชิวๆมั้ง สบายๆอะไรเงี้ยพี่เขาก็คงคิดว่าไอ้นี่ไม่น่ามีอะไรก็น่าน่ารักครับพี่น่ารักมากรับขวัญครับรับขวัญหลานคากิครับจริงๆซื้อทองรับขวัญมาตั้งแต่รู้ว่าน้องใบหม่อนท้องแล้วครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ให้ทองครับขอเอาทองเก็บไว้ในเซฟตัวเองเพราะตอนที่แจ็คเขาบอกว่าเมียเขาท้องเนี่ยตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงหรือว่าเรื่องอำ จริงๆเพราะว่า
คิดว่าเพื่อนแต่งเรื่อง
ก็ไม่รู้คิดว่าตอนนั้น <laughs> คิดว่ามันแต่งเรื่องหลอกให้เราซื้อทองไง ผมก็บอกว่าซื้อให้ก็ได้แต่รอเมียมันเกิดลูกก่อนเดี๋ยวเอาไปให้แจ็คเขาก็บอกว่าได้เราก็เก็บทองไว้ตั้งแต่สามหมื่นกว่าบาทนะพี่จนวันวันที่น้องใบหม่อนคลอดเนี่ยสี่หมื่นกว่าบาทเราก็เอาไปให้น้องใบหม่อนที่โรงพยาบาลครับพี่ตอนนี้ทองไม่รู้ว่าขายไหมแต่ว่าเพื่อนทุกคนโดนของหมด ผมมาโดนทองมาริโอโดนลาบูบูผมไม่ได้ใจป่านะครับพี่แต่แจ็คแฟนฉันเขาน่ารักกับผมครับ แจ็คเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารักกับผมมากพอผมซื้อทองไปให้ลูกเขาเขาก็หางานมาให้ผมอีกน่ารักมากคากิน่ารักมาก คือแบบ ได้แม่มาทุกอย่างเลยอะ
เออ
ได้แม่ทุกอย่างเลย
เป็นเรื่องเป็นเรื่องดีไหมที่ได้
ดีมากเพราะว่าหน้านี่คือได้แม่เลยผิวได้แม่ไอ้แจ็คอย่างเดียวคือความอ้วนเฉยๆกับชอบตดพี่กับชอบตดคากิชอบตดเหมือนไอ้แจ็คไอ้แจ็คชอบตดกลัวจะมีลูกสาวแล้วลูกมันมาจีบลูกผมมากเลยตอนนี้ใช่ถ้าเรามีลูกสาวเนี่ยก็ไม่แน่เพราะไอ้แจ็คเนี่ยชอบแกล้งผมคากิอันนี้จะไม่เอาพ่อมันก็อยากมีครับพี่ก็น่าน่ารักครับพี่แต่ว่าไม่ไม่เป็นไรครับผมรอได้ครับแต่ผมก็เลี้ยงคากิกับเลี้ยง พวกลูกเพื่อนๆก่อนครับทุกอย่างเลยครับพี่เดี๋ยวนี้เขาใจใจเย็นพี่เมื่อก่อนเขาจะใจร้อนอ่ากล้าเล่นมุกแบบหยาบคายอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้แม่ไม่เอาเลย เปลี่ยนมันแบบคนอบอุ่นเลยครับทำทุกอย่างเพื่อใบหม่อนเพื่อคากิเพื่อแม่เลยน่ารักมากแจ็คแฟนฉัน เลิกเที่ยวเลย ไม่เอาแล้ว แจ็คแฟนฉันทุกวันนี้ไม่เที่ยวแล้ว แม้แต่ search ไอ จี ผู้หญิงเนี่ยก็ไม่กล้า มีแต่แบบว่าดูโรงเรียนให้คากี
อ่า
ดูของเล่นให้คากี
เช็คค่าเทอม
อ่าอะไรเงี้ยพี่น่ารักครับแจ็คแฟนฉันเก่งมากครับเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยพี่เปลี่ยนเป็นแบบหนุ่มอบอุ่นเลยอะ
อ่า
เวลาไลฟ์ก็ไลฟ์กล่อมลูก
เออ
ตอนไลฟ์คนเดียวคนดูห้าร้อยอะ พอกล่อมลูกคนดูเจ็ดพันอะแต่ไม่แต่ว่าจริงๆอะแจ็คเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะพี่เขาก็เล่นภาพลักษณ์เหมือนแบบเด็กก้าวร้าวอะไรเงี้ยแต่จริงๆชีวิตจริงเขาเป็นคนแบบน่ารักครับเป็นคนพูดเพราะไม่พูดหยาบเป็นคนแบบดีอะ